สวัสดีครับ ชาว เจ็ดเจ็ดสาม Multiplayer นะครับ วันนี้อยู่กับผมทักซิโอนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Assassin's Creed Origins นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการอัพ patch เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมีการให้ล่าเทพนะครับ ที่เราเคยไปสู้ไว้ ตอนนี้จะปรากฏตัวให้ทีเดียว สาม ตัวเลยนะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ อ่า ทุกครั้งที่ฆ่าเทพของจะ drop นะครับ ทำให้เราจะสามารถ ได้ อาวุธแล้วก็ชุดในส่วนของanubisมาทั้งหมดนะครับ กับการไปฆ่าเทพทั้งสามองค์นี้นะครับ ใครตามล่าชุดอยู่ก็ จัดไปครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปล่าชุดanubisกันนะครับ สำหรับใครที่เคยฆ่าเทพทั้งสามตัวมาแล้ว step ก็เหมือนเดิมนะครับ วิ่งหลบเอาครับ เก็บกระสุนแล้วก็ยิงครับ ของanubisนะครับ พวกสมุนของมันนะครับ ถ้าตายแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็นพิษนะครับ เราจะติดพิษ ต้องระวังนิดหนึ่งครับ
يوفك واسف. نفرت إيمنت الزعائف. شركة ار أوننت آيتك.
โอ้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 ยอย่าประมาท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 หลบสิ จัดการไฮยีน่าครับ เฮ้ยโอ้โห หลบจะไม่ทัน กระสุนหมด โอ้ยควันควันโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมา โอ้โห โอ้ยโดนหนักโดนหนัก ร้อยนะครับ ดูว่าได้อะไรนะครับ เอาละครับได้ชุด แล้วก็ธนูมานะครับโอ้โห เดี๋ยวลองกันเลยครับ นี่ครับชุด Dark Side Moon นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เลือกครับว่าจะใส่ หรือเปล่านะครับนี่ แล้วก็ได้ ธนูมาใหม่นะครับ เป็น Warrior Blow ครับอันนี้ โอ้ ได้ลูกศรเพิ่มนะครับ ได้คลิด้วยครับ แต่ยิงเบาครับ ยิงน้อยกว่านี้ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคครับนี่ครับชุดanubisครับ อ้าว เอาละครับ มันมี quest นี้มานะครับก็จะเป็น quest ชื่อว่า A Gift from the God นะครับเดี๋ยวเรามาลอง รับ quest ตรงนี้กันดูนะครับ ตรงเนี้ยเราเคยมา ทำ quest นะครับตอนที่มันอัพ patch นะฮะที่เรา มาหา สำรวจพีระมิดครับพีระมิดอันนี้ครับ แล้วก็ไปเจอกับ เรื่องราวต่างๆจนไป
By all the gods, have they sent a message from the sky? It's as if Ra has descended upon us.
โอ้มี อุกกาบาตหล่นลงมาครับ เหมือนเทพประทานของมาให้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าคืออะไรนะครับ โอ้โห
The fireball has revealed an entrance to this tomb.
อ้าว
This is a sign from the gods.
มีทางเข้าครับมันเปิดออกเดี๋ยวสำรวจนี่ก่อน Fallen Star ครับมันมีทางให้เราไปไปสิ
Hmm. Could this be referring to a sundial? I wonder. This number seems important. This number seems important.
เอาละครับ ต้องสำรวจแอเรียนะครับ มีคนตายเว้ย ขโมย
This must be the sundial that was depicted in the tomb.
ขึ้นที่สูงครับ สำรวจ โชว์หรือต้องรอให้มืด อ่ะรอ อ่ะรอให้เช้าอีกทีอ่ะเอาละครับ มันต้องรอให้แดดแสงพระอาทิตย์ส่องลงมานั่นเอง อ่ะโถ่เอ้ยเอาละครับ ได้แล้ว แล้วก็ธนูอื่นครับ ที่ไม่ใช่ธนูไฟยิงเข้าไปครับ
Light shining up to the gods. By Ra! What have I done? I should check the tomb.
เอาละครับ เราก็ไปทำการเปิด ประตูที่ต้องสงสัยได้แล้วนะครับ โอ้โห ประตูที่ปิดไว้เมื่อกี้ครับ ถูกเปิดออกมาแล้วนะครับ
Oh, you doorkeepers who guard your portals, who swallow souls and who gulp down the corpses of the dead. What a journey I have made.
เอาละครับ เพื่อนบ้านจากญี่ปุ่นส่งของมาให้เรานะครับ จาก Final Fantasy ครับ โอ้ย เป็น เป็นสัตว์ขี่นะฮะ ก็คือโจโกโบะครับ แล้วก็มีดาบนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นดาบ นี่ครับ แล้วก็เป็นโล่นะครับ นี่ครับ ไหนวะ อ่า นี่ครับ นี่ โอ้โห ใคร แต่ต้องเปลี่ยนชุดอะ ใส่ชุดanubisแล้วมันจะเสี่ยวทันที ต้องเปลี่ยนให้มันเข้า เอาไอซูน่าจะได้ อ่าละครับ ก็เป็นกิมมิกเล็กน้อยนะครับ จากพันธมิตรของ Ubisoft นะครับ ก็ Square Enix นะครับ ก็เอามา เป็นของขวัญวันคริสต์มาสกับปีใหม่ให้กับแฟนๆเกมชาว Assassin's Creed นะฮะ นี่เรียบร้อยได้มาแล้วครับ เดี๋ยวดูโล่ นี่ โอ้โห เดี๋ยว ใช่ดาบนี่เหรอ นี่มันanubis เดี๋ยว อ๋อ ต้องเป็นอีกอันนึง นี่ครับ โอ้โห Final Fantasy ครับ <laughs> โอ้สับนี่ไง ลองลองลอง นี่ แพะตาย เอาละครับ ก็เอามาฝากกันนะครับ ใครยังไม่ได้รับก็มารับด้วยนะครับ สำหรับเซตanubis แล้วก็เซต Final Fantasy นะครับ เอาละสำหรับวันนี้ผมทักซิโอก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ